น สองสิ่งกินแล้วดีดแรงดีมีพลังนะคะ เวลาไม่มีแรงนี้มีปัญหาถึงเรื่องเซ็กด้วยนะ ไข่สองลูกแล้วก็อันนี้คือหอยดองแล้วก็มีผัก
อินเทอร์เน็ตไม่ดี
เนี่ยพริกที่เป็นสีๆนะคะนอกเฟรมครูก็มีผงผักกับคอลลาเจน กินให้เสร็จๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ตะกร้า กินแบบนี้สิจ๊ะถึงได้สะได้สวยนะจ๊ะ ข้างใต้ มีแตงกวามันลื้อไม่ได้อะเธอ แตงกวาแล้วก็อันนี้ กินเยอะไม่ได้นะกระหล่ำจะไว้ผัดไข่พอดีคุณย่ามาใส่ในนี้ นี่ให้ดูของโปรดครูมาม่าอันนี้หลอยอันนี้หลอย ของโปรดแม่คือ What is this
ผัก
ผักบุ้งมันจะมีผักบุ้งแดงด้วยนะ อันนี้ก็เป็นตะกร้าผักนะคะ อ่ะสองอาหารนะคะจะมาเร็วไปเร็วนะคะสองอาหาร มันหมดแล้วเธอ นะคะอันนี้ก็ที่เพจเพนไข่ได้เลยนะคะ หาหอยไม่เจออันนี้คือหอยดองนะคะแต่ก็ต้องดูแหล่งนิดนึงนะ หอยดองครูมาม่ามีของหมักดองที่อยู่ที่เพจเพนไข่คือเคยฉลูหอยดองก็ สุราษฎร์ธานีเลยค่ะหอยใหญ่ไข่แดงนะคะ เด็กตอกรู้จักสุราษฎร์ธานีไหมคะครูมาม่าอยู่สุราษฎร์ธานีนะคะกินข้าวกันอ่ะฉันแยกลูกกระตาเลยละกัน ทุกมื้อคุณต้องฝึกกินอาหารจุลินทรีย์อาหารที่ทำให้ไม่เพลียก็คือหอย ไม่ใช่อันนี้คือหอยดอง แต่ข้อแรกนะคะสิ่งแรกที่คุณต้องกินฝึกกินเป็นประจำคืออาหารจุลินทรีย์หมักดอง แนะนำให้ทำเองแต่ถ้าซื้อระวัง ปนเปื้อนผงชูรสน้ำตาลเวลาเขาหมักเขาต้องใส่น้ำตาลใช่ไหม เหมือนน้ำตาลโตนดยกตัวอย่าง เขาผสมอะไรแบะแซ นะคะหรือพวกแหนมพวกของหมักเขาจะผสมอะไรนะผงกรอบ ฟอสเฟตให้มันกรอบ อันนี้แหละ ที่ ต้องระวังคุณต้องเช็คแหล่งดีๆ ถ้ามีคนที่แบบพอช่วยทำให้เราได้แบบหมักปลาลงปลาร้าหมูต้มอะไรอีกที่กินได้ บ้านครูเรียกว่าหนังหมูหนังวัว ปลาร้านะคะ แต่ให้หมักแบบไม่มีการปนเปื้อนอะโยเกิร์ต คอมบูชา apple cider แป้งข้าวหมาก กินให้หลากหลายเพราะว่ามันจะได้จุลินทรีย์หลากหลายจุลินทรีย์นี่แหละคือ energy เขาจะให้กรดอะมิโน short chain fatty acid กรดอะมิโนกรดไขมัน ให้ตัวยาเจ๋งๆนะคะในลำไส้เราลำไส้คือสมองส่วนที่สอง คนที่เพลียคุณสังเกตดูเลยคุณจะเริ่มจากการเป็นกระเพาะกรดไหลย้อนเนี่ยเดี๋ยวมี coaching เคสกรดไหลย้อนคนหนึ่งนะคะช่วงบ่าย ไปเริ่มต้นนะ ไปนั่งดู ถ้าแนวอาหารจุลินทรีย์ที่เพจครูมาม่า แทนไข่อาหารจุลินทรีย์วิถีไทยทำไมวิถีไทยคือ ของหมักดองถ้าต่างประเทศเขาจะเป็นเหมือนพวกไส้กรอกแต่มันไม่ใช่เหมือนไส้กรอกที่เราซื้อที่เซเว่นนะไม่ใช่นะเขาไม่ได้ใส่แบบพวกฟอสเฟตผงกรอบนะ คีเฟอร์ อะไรอีกของหมักอะกิมจิ เห็นไหมอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีเขาจะต้องมีขิงดอง มีกิมจิเห็นไหม ทุกมื้อต้องมีจุลินทรีย์ถ้า เริ่มแบบกินง่ายๆอันที่สองที่ควรกินแล้วก็หายเพลียนะคะ นั่นก็คือแก้เพลียนะคะที่ช่วยแก้เพลียเลยนะก็คือ อันนี้คือน้ำขมิ้นนะคะ ตัวที่ช่วยไปปั่นกินเลยก็คือกระชาย มะกรูด นะคะ แต่ว่ากินแล้วคุณต้องปรับกินอาหารให้ถูกหลักนะตามหลักสายไข่สมดุลนะคะ ตามหลักสายไข่สมดุลใครไม่รู้สูตรนะคะไปดูชมรมคนรักไข่ต้มปั่นยังไงก็ได้แล้วเธอก็ใส่ น้ำผึ้งไปนิดนึง apple cider มะนาวก็ได้ใส่มะนาวใส่น้ำผึ้งนิดนึงให้มันเกิดกระบวนการหมักอันนี้กูใส่ไซเลียมฮัสไปด้วยมันก็เลยจะเป็นวุ้นๆ นะกระชายเนี่ยเป็นตัวปรับสมดุลฮอร์โมน เป็นยาอายุวัฒนะ นะคะเป็นยาอายุวัฒนะ กินแล้วมันหายเพลียไม่ใช่ว่าอัดกินอัดกินเอาแล้วก็อาหารธรรมชาติไม่สนใจไม่ได้นะเดี๋ยวมันก็ตันเดี๋ยวก็มันก็ ไม่หายนะคะบอกแล้วว่ากินไปแล้วก็ปรับอาหารไปด้วย อะไรที่มีฤทธิ์เป็นยากิน ทีๆมากเกินไม่ได้นะ อันนี้ตัวแบบเร่งรัดเลยนะคะส่วนอีกข้อหนึ่งเมื่อกี้ฉันลืมเลย <laughs> ที่จะบอกว่ากินอาหารแล้วแก้เพลียจริงๆมันมีหลายตัวนะ มันมีหลายตัว แต่ว่าถ้าเกิดเพลียอืดยิ่งไม่มีพลังนะคะให้คุณแบบ ในเรื่องของการตัดน้ำตาลก่อนก็ได้นะคะตัดน้ำชายมะกรูด ก็คือเอาเฉพาะผิวของมันอะแล้วก็ปั่นรวมกัน นะคะใส่ไซเลียมฮัสด้วยก็ได้เนาะดีสองอาหารนะฟังดีๆนะสองคือเอนไซม์ สองอาหารที่กินแล้วแก้เพลียแล้วคุณต้องฝึกกิน สาเหตุที่ ทำให้เราป่วยเพลียไม่มีแรงทุกวันนี้ก็คือเราไม่ค่อยกินอาหารที่มีเอนไซม์ จุลินทรีย์กับเอนไซม์ไม่มีในอาหารอะไรคะ จุลินทรีย์กับเอนไซม์ไม่มีในอาหารแปรรูปนะ ใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรก็ปรึกษาสอบถามได้เลยเนาะ เอนไซม์ อันนี้สำคัญมากเอนไซม์คือสารชีวโมเลกุลเอนไซม์มีในอาหารธรรมชาตินี่ นะคะ ในผักเห็นไหมนี่มีสีเขียว สีเขียวสีแดงอันนี้คือ พริกลูกใหญ่ๆอ่ะทอ เนี่ยเอนไซม์นี่แตงกวามีเอนไซม์ หมูผัด มีเอนไซม์ หมูไก่ นี่หอยดอง หอยดองมีเอนไซม์นะคะในแทมเป้คือในอาหารธรรมชาติทุกชนิด มีเอนไซม์ แล้วถ้าเราไม่แช่ตู้เย็นเราตั้งไว้นานๆเป็นไงคะ ค่อยๆดำๆค่อยๆเน่าใช่ไหม อาหารธรรมชาติล้วนๆ ทุกมื้อต้องมีจุลินทรีย์ทุกมื้อต้องมีเอนไซม์ เมื่ออายุมากขึ้นเอนไซม์ลดน้อยลงเอนไซม์เติมมีไหมมี แต่ก็ไม่สู้เอนไซม์จากธรรมชาติเราแค่ฝึกกินอาหารธรรมชาติให้ได้อะ ตั้งแต่ครูมาม่าเริ่มมีเอนไซม์ก็เริ่มเต่งตึง <laughs> เริ่มแบบ นะคะความสาวความสวยเริ่มกลับคืนมาไปดู3 ปีที่แล้วเลยโอ้เหี่ยวมาก นี่ขนาดตากแดดครูเป็นสายวิ่งแช่แดดเที่ยงๆนะ มันก็เลยดำหน่อยจนวิ่งแช่แดดเอาวิตามินดี ต้องรักษามดลูกเยี่ยงชีพ ประจำเดือนห้ามหมดก่อน55นะคะ ไอเรื่องความสวยมันก็อยากสวยหรอกแต่สิ่งที่ครูกลัวมากที่สุดก็คือ กลัวเพลียกลัวไม่มีแรง ลูกยังเล็ก นี่คือสำคัญไอ้สวยหุ่นดีมันผลพลอยได้ไงเธอ แล้วก็บอกเลยว่าอาหารธรรมชาติไม่ยากเลยเธอดูเพื่อนๆในเพจในกลุ่มชมรมไข่ที่เขามากินนะ ง่ายกว่ากินอาหารเสริมอีกแม่บอกเลย กินอาหารธรรมชาติให้เป็นหลักแล้วคุณจะได้จุลินทรีย์ ได้เอนไซม์เอนไซม์คือพลังชีวิต เอนไซม์ให้ energy นะคะแต่ถ้าเราไปกินพิซซ่าอาหารแปรรูปที่ใส่สารกันบูดสารปรุงแต่งสารแต่งเสียเอาแป้งมาแปรรูปมันฝรั่งแล้วก็บดแล้วก็อบกรอบนั่นคือแปรรูปแล้ว เอนไซม์ตายแล้ว มาม่า ชื่อกู <laughs> มาม่า มันไม่มี เอนไซม์เอนไซม์คือพลังชีวิต อันนี้งานวิจัย search คำว่า enzyme journal ไปแปลเอาเองอันนี้คือมาเล่าสู่กันฟังครูเป็นนักวิทยาศาสตร์เคมีครูเรียนมาเยอะละอันนี้เล่าแต่ถ้าอยากศึกษาเองไปขุด journal งานวิจัยแล้วมาเล่าให้ฉันฟังด้วยฉันขี้เกียจแปล <laughs> อันนี้ครูจะมาสรุปให้ฟังเพราะฉะนั้นสองอย่างไปหากินเอาจุลินทรีย์ที่ไม่ปนเปื้อนนะ แล้วก็อาหารพยายามกินอาหารธรรมชาติที่มีเอนไซม์ แล้วฝึกเริ่มกินยังไง6วิธี แล้วก็กินอาหารธรรมชาติแล้วก็ ตัวช่วยไปปั่นเองก็ได้นะคะก็คือ น้ำกระชายอันนี้กูกินมา3 ปีละที่เพจก็กินมา3 ปีละ อันนี้คือในสภาวะที่เราเพิ่งเริ่มปรับอาหารธรรมชาติอ่ะเราอาจจะแรงมันอาจจะยังมาไม่ดีแต่พอเรากินตัวนี้ดีดเลยแต่ย้ำนะเตือนแล้วนะ ไม่ใช่ว่าอัดตัวนี้อย่างเดียวพอเขาบอกว่ากินตัวนี้อะดีน้องแรงดีอาหารธรรมชาติเราไม่สนใจปรับเลยเดี๋ยวก็กลับเหมือนเดิม แล้วเป็นหนักกว่าเดิมอีกเตือนแล้วนะ นี่สอนให้ครบนะหาครูที่สอนเยอะขนาดนี้ไม่มีแล้วเธอ ฉันสอนฉันดักฉันรู้ไว้หมดแหละว่าใครจะอะไร ดักไว้หมดแหละ เข้าใจ นะอยากให้มา ฉันอยากเห็นแม่แม่เป็น คนสวยเดินในบ้านแล้วอยู่งามอยู่สวยเป็นดอกไม้อะเป็นดอกไม้ในบ้านอะไม่ใช่อยู่แบบปลาทูคอหัก ก็ต้องเป็นดอกไม้นะคะ นะ เนี่ยง่ายๆมากเลยไปปั่นกินเลยนะคะTikTok เดี๋ยวครูขอตัวก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมัน พูดออกอากาศ TikTok ไม่ได้ไว้มาใหม่นะ นะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์กี่โมงเดี๋ยวแม่หาเวลาก่อน <laughs> หาเวลาที่ลงตัวสำหรับ TikTok เพียวๆนะคะเดี๋ยวจะล็อกเวลาแล้วก็ลงที่แจ้งไว้ให้นะคะว่ากี่โมงไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สักบ่ายสามอ่ะ เออบ่ายสามมา สัก บ่ายห้า
ปิด TikTok อ่ะ